วันนี้เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เยาวชนคนหนุ่มสาว ได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย ทำให้ประชาธิปไตยซึ่งหมายถึงการปกครองตนเองของประชาชนเจ้าของประเทศภายใต้กติกา สูงสุดคือรัฐธรรมนูญที่ถูก ยึดไปตั้งแต่ รัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ ได้กลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ประชาธิปไตยที่ได้ตั้งหลักอย่างสำคัญอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก นั้น เป็นประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าไปยิ่งกว่าเดิม เพราะเป็นประชาธิปไตยที่หมายถึงสิทธิเสรีภาพและการแสดงออกของประชาชนเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในความหมายของประชาธิปไตย บทเรียนของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก คืออะไร ทำไมประชาธิปไตยที่ต่อสู้ได้มาถึงต้อง จบลงไป ด้วยเหตุการณ์ หก ตุลาคม หนึ่งเก้า และทำไม สิบเก้า ปีต่อมาก็ต้องเกิดการมาเรียกร้องประชาธิปไตยในเหตุการณ์พฤษภาคม สองห้าสามห้า แล้วหลังจากนั้นก็ยังเกิดรัฐประหาร เกิดการนองเลือดมาอีกหลายครั้ง สิ่งที่ผู้คนสู้กันตลอดมาตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมจนปัจจุบันคือเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคม และความเป็นธรรมนั้น เป็นทั้งความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ เรื่องการจัดสรรทรัพยากร ความเป็นธรรมทางสังคม ความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรม และความเป็นธรรมทางการเมือง คือเรื่องจะช่วยทำให้ ทุกสิ่งอย่างที่กล่าวไปนั้นได้เกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริงขึ้น เพราะประชาชนคือผู้ตัดสิน นะครับ ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง เราเห็นต่างกันได้ เราคิดไม่เหมือนกันได้ เราแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ในประเทศอย่างสันติสุข แล้วก็จบลงด้วย การมีรัฐบาลที่มาจากประชาชน จบลงที่หีบบัตรเลือกตั้ง รัฐบาลก็ต้องฟังเสียงประชาชน แล้วทุกวาระเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ กระบวนการที่ประชาชนจะกำหนดอนาคตของประเทศ ก็จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ประชาธิปไตยพื้นฐานมันจึงต้องมีกติกาในการอยู่ร่วมกัน การหาเสียงของพรรคการเมืองนั้น ความหมายที่แท้จริงคือการ สัญญาทำสัญญาประชาคมกับประชาชนเจ้าของประเทศ ว่าสี่ปีข้างหน้านั้น ถ้า พรรคการเมืองต่างๆเข้าสภาไปได้ จะ ใช้ งบประมาณแผ่นดินปีละสามล้านล้านบาท ในด้านต่างๆอย่างไรในตลอดสี่ปี และประชาชนก็จะตัดสินโดยผ่าน หีบบัตรเลือกตั้ง นี่คือสันติภาพนะครับที่มาพร้อมกับประชาธิปไตย สันติสุขจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีความเป็นธรรม และความเป็นธรรมที่สุดก็คือเรื่องของการเมือง นี่คือสิ่งที่ผู้คนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วได้เรียกร้อง แล้วยังคงมีการเรียกร้องอยู่ ตลอดมา รัฐประหารที่เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ก็ไม่มี ครั้งใด ที่จะสามารถนำพาให้ประชาธิปไตยถอยหลังกลับไปก่อนหน้า สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ได้ รัฐประหารที่เกิดขึ้นก็เป็นแต่เพียงการทำให้ประชาธิปไตยหยุดชะงัก ลงไปชั่วขณะ แต่ไม่มีใครที่จะสามารถไม่คืนประชาธิปไตย ให้กับประชาชนได้ แม้ในคราวนี้ประชาธิปไตย ที่ถูกยึดไปตั้งแต่รัฐประหารครั้งล่าสุดจะยังกลับมาไม่ สมบูรณ์ก็เป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลาย ที่มารวมกันในที่นี้ จะได้ช่วยกันผลักดันต่อไปและในคุณค่าและคือจิตวิญญาณนะครับของการบรรลุเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ท่านทั้งหลาย ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิตเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว และท่านทั้งหลายที่ได้เสียสละ เพื่อการปกครองตนเองของประชาชนเจ้าของประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญ จะได้เดินหน้าตลอดไป ท่านทั้งหลายจะอยู่ในใจของพวกเรา ตลอดไป ขอบคุณครับ
ค่ะ ดิฉันและในนามคณะผู้จัดงาน